ครับขอ ความสันติสุขความรักความเมตตา จากเอกองค์อัลเลาะห์จงบังเกิดแด่ ท่านประธานคณะกรรมการจัดงานท่านอิหมัมโกเตบมิลานคณะกรรมการมัสยิดตลอดจนพี่น้องมุสลิมที่มาร่วมงาน รวมน้ำใจสู่ยามาลุดดินในค่ำคืนนี้ พร้อมทั้งครอบครัวที่อยู่ทางบ้าน ทุกคน นะครับขอกราบสวัสดีท่าน พลณัฐศรีสุดสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเพื่อไทยเขตบางบัวทองไทรน้อยท่านผู้กำกับพึกผู้กำกับสภ.บางบัวทอง ท่านอดีตนายกวิเชียร นายกเทศบาลนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองใหม่ นะครับ ผมรู้สึกมีความสุขและยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ วันรวมน้ำใจสู่ยามาลุดดินได้เวียนมาบรรจบอีกวาระหนึ่ง ซึ่ง ทำให้ผมและพวกท่านทุกคน ที่มาร่วมกันณที่นี้ ได้มีโอกาสมาร่วมกันทำบุญ นะครับ เพื่อนำรายได้ ไปใช้ในการบำรุงทนุบำรุงศาสนสถานก็ดี เงินเดือน นะครับของอาจารย์สอนศาสนาก็ดีตลอดจนค่าน้ำค่าไฟที่ใช้ของมัสยิด ซึ่งถือเป็นงานประจำปีทุกปี นะครับ พี่น้องมุสลิมคนไหนที่ มีทุนทรัพย์ นะครับก็ช่วยกันมาออกร้าน นะครับคนไหนที่ กำลังน้อยนะครับทุนทรัพย์น้อยก็มาออกแรงช่วยกันประกอบอาหารก็ดีจัดเวทีสถานที่ก็ดี นะครับรายได้ทั้งหมด พวกเราก็ยกให้มัสยิดทั้งหมด ปีนี้ อาจจะมีการทดสอบ ความรักความศรัทธาของท่านที่มีต่อ เอกองค์อัลเลาะห์และศาสนามากหน่อย นะครับเพราะมีฝนตกมานะครับทั้งสองคืนก่อนจัดงานแต่ ได้พบเห็น พี่น้องมุสลิมนะครับสัปบุรุษของยามาลุดดินก็ไม่ได้ท้อแท้ท้อถอยนะครับร่วมแรงร่วมใจกันอย่างเต็มที่พยายามขจัดปัญหาอุปสรรคต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นหินคุกก็ดีนะครับกวางก็ดีพยายาม เอามาเกลี่ยเพื่อปรับปรุงสถานที่นะครับให้ เพียบพร้อมในการที่จะ ดูแลรับแขกนะครับผู้ที่มาร่วมงาน นะครับอันนี้ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับในแรงใจแรงศรัทธาของพวกเราทุกคนที่ร่วมไม้ร่วมมือกัน นะครับในการที่จะทนุบำรุงศาสนสถาน นะครับ ในการร่วมการจัดงานประจำปี ของ ยามาลุดดิน ในค่ำคืนแรกและค่ำคืนที่สองคือวันพรุ่งนี้ นะครับสิ่งที่ผมเอง อยากจะฝาก ทุกท่านเพิ่มเติม นะครับณยุคปัจจุบันและในอนาคตข้างหน้านั้น ลูกหลานเราจะต้องพบเจอกับการแข่งขัน ระหว่างประเทศที่สูงมากยิ่งขึ้น จะไม่เหมือนพวกเราหรือปู่ย่าตายายในอดีตอีกแล้ว นะครับในอดีตนั้นต่างชาติเข้ามาแข่งแย่งเราทำมาหากินนั้นน้อยมาก แต่ปัจจุบันนี้ ท่านจะเห็นได้ว่า นะครับ ทุกระดับในระดับล่างพี่น้องเขมรเวียดนามลาวพม่ารอบข้างเข้ามาขายแรงงานนะครับในระดับบนก็จะมีจีนญี่ปุ่นสิงคโปร์มาเลเกาหลีนะครับ มา เป็นวิศวกรก็ดีนะครับค้าขายก็ดีอย่างมากมายนะครับหลายๆอาชีพแข่งแย่ง นะครับแข่งขันกับคนไทยเรา นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าวันนี้เราไม่เตรียมทรัพยากรบุคคลของเราให้พร้อม นะครับโอกาสที่จะไปแข่งขันต่อสู้ กับ ต่างชาติในการเข้ามาแข่งแย่งทำมาหากินในบ้านเรานั้น เราก็จะเหนื่อยมากยิ่งขึ้นลูกหลานเราก็จะลำบากมากยิ่งขึ้น นะครับประเทศไทยของเรานั้น เพียบพร้อม นะครับด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหารทุกชนิด นะครับที่ตั้งทางภูมิศาสตร์เราไม่ได้แพ้ประเทศใดในโลกใบนี้เลยนะครับสิ่งที่เราสู้เขายังไม่ได้ ก็คือทรัพยากรบุคคลหรือคุณภาพคน นะครับซึ่ง พี่น้องทุกคนจะต้องร่วมไม้ร่วมมือกันนะครับในการที่จะพัฒนาเยาวชนของเราให้โตขึ้น อย่างมีคุณภาพมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของครอบครัวและสังคมประเทศชาติให้ได้ นะครับสิ่งที่ผมอยากจะเน้นย้ำและฝากกับทุกท่านณที่นี้คือความเข้มแข็งรวดเร็วจริงจังความมีวินัย ความมีคุณธรรม นะครับ5ประการซึ่ง ผมอยากเห็นนะครับบรรดาผู้ปกครองทุกท่านช่วยกับ ทางโรงเรียน ปลูกฝังคุณลักษณะ5ประการ คือเข้มแข็งรวดเร็วจริงจังมีวินัยมีคุณธรรม ซึ่งในส่วนของมุสลิมนั้นการมีคุณธรรมผมไม่ห่วงเพราะภาคศาสนาเนี่ยเข้มแข็ง จริงจังอยู่แล้ว นะครับ แต่ ความเข้มแข็งรวดเร็วจริงจังมีวินัย อีก4ประการต้องฝากบรรดาอาจารย์สอนศาสนาช่วยเสริม นะครับให้ เยาวชนของเรามีคุณลักษณะ ทั้ง5ประการติดตัวไป เมื่อเขามีคุณลักษณะ5ประการคือทำอะไรเข้มแข็งรวดเร็วจริงจังมีวินัยมีคุณธรรมแล้วโตขึ้น จะไปขายแรงงานก็ดีไปประกอบอาชีพอะไรก็ดีรับราชการก็ดีเขาก็จะประสบความสำเร็จในการสร้างฐานะได้อย่างมั่นคงเพราะทำอะไรก็เข้มแข็งรวดเร็วจริงจังสู้ไม่ถอยกัดไม่ปล่อย นะครับขณะเดียวกันมีวินัยทำอะไรเข้าแถวเข้าคิวเคารพสิทธิคนอื่น มีคุณธรรมเขาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่โอบอ้อมอารีอย่างเนี้ย นะครับเราก็จะได้ทรัพยากรบุคคลรุ่นใหม่มาแทนรุ่นพวกเราซึ่งมีคุณภาพ นะครับลูกหลานเราเมื่อมีคุณลักษณะ5ประการแล้วเขาก็สามารถต่อสู้แข่งขันกับต่างชาติได้ในภายภาคหน้า ต้องยอมรับความจริงว่าในโลกใบนี้ เราจะต้องถูกบีบให้เปิดเสรีในหลายๆด้านมากยิ่งขึ้น ขณะนี้ คอนโด100ห้องต่างชาติซื้อได้49ห้อง นะครับท่านไปดูในกรุงเทพตอนนี้ต่างด้าวเข้ามา ประกอบอาชีพแข่งแย่ง พวกเราทำมาหากินมากมาย นะครับปีหนึ่งก็ออกไปจำพาสปอร์ตทีหนึ่งก็กลับมาใหม่ได้ นะครับมีอาชีพที่สงวนไว้ให้คนไทยไม่กี่อาชีพเท่านั้น นะครับแต่ส่วนใหญ่ต่างชาติสามารถมาประกอบอาชีพแข่งขันกับลูกหลานเราได้ นะครับแล้วถ้าลูกหลานเราไม่มีคุณภาพทำอะไรไม่รวดเร็วไม่เข้มแข็งไม่จริงจังไม่มีวินัยเราก็สู้เขาไม่ได้ นะครับอย่างที่ผมเคยนำเรียนกับทุกท่าน นะครับผู้รับเหมาเนี่ยของอบจ.ประมาณ 4-5 รายที่ผมถามว่าแรงงานต่างด้าวกับแรงงานไทยเลือกแรงงานไหน ทั้ง 4-5 รายพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เลือกแรงงานต่างด้าว ผมถามเหตุผล เขาก็บอกคนไทย นะครับ ขี้เกียจ รู้มาก นะครับเฉื่อยช้า ไม่มีวินัยอย่างนี้ ก็ทำให้ คุณภาพทางด้านทรัพยากรบุคคลเราสู้เขาไม่ได้ ซึ่งจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมีการ นะครับปรับปรุง ให้ดีขึ้นให้มีคุณภาพมากขึ้น อย่างรวดเร็ว ซึ่งก็ต้องอาศัยความร่วมมือจากผู้ปกครองทุกท่านกับคณะครูทุกคน นะครับในส่วนครูของโรงเรียนสังกัดอบจ.มี34แห่งผมเน้นย้ำอยู่แล้วขณะเดียวกันครูสพฐ.นะครับอีก100 กว่าแห่ง ผมก็จะไปร่วมประชุมแล้วก็จะเน้นย้ำ ให้ทุกคนตระหนัก นะครับถึงคุณลักษณะ5ประการของเยาวชนจะต้องมีพร้อมกับ ภาษาต่างชาติคืออังกฤษจีนและความรู้ทางวิชาการไปพร้อมๆกันให้ได้ นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณลักษณะ5ประการนั้นสำคัญและจำเป็นในการดำเนินชีวิตของลูกหลานในภายภาคหน้ามากกว่าวิชาการด้วยซ้ำไป เพราะว่าถ้ามีคุณลักษณะ5ประการแล้ว โตขึ้นแม้จะไม่ได้รับราชการไปประกอบอาชีพส่วนตัว ไปขายแรงงานก็ดีนะครับไปค้าขายก็ดี ถ้าทำด้วยความเข้มแข็งรวดเร็วจริงจังมีวินัยมีคุณธรรมแล้ว เขาก็สามารถสร้างฐานะได้อย่างมั่นคง นะครับแล้วก็นำไปเป็นแบบอย่างของลูกหลานในการดำเนินชีวิตในภายภาคหน้าได้ด้วย เพราะฉะนั้นต้องขอเน้นย้ำและขอฝาก ทุกท่าน นะครับที่อยู่ณที่นี้ ต้องร่วมกันในการที่จะ ปรับคุณลักษณะของเยาวชนของเราให้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของสังคมและลูกหลานจะได้ สามารถสร้างฐานะ ไป สามารถในการที่จะต่อสู้และแข่งขันกับต่างชาติได้ในภายภาคหน้าต้องฝากในส่วนนี้ไว้ นะครับ ผมเองนะครับต้องขอขอบคุณทุกท่าน นะครับที่สละเวลามีค่าของทุกท่านมาร่วมงาน นะครับของยามาลุดดิน ในค่ำคืนแรกนะครับของปี 2565 ผมเองนั้น ก็มาร่วมงานทุกปี นะครับถ้าไม่ติดภาระใดจำเป็นก็จะมาทุกครั้ง นะครับไม่จำเป็นว่าจะต้องได้เป็นประธานนะครับ มีความสุขเมื่อมาเห็นพวกเราทุกคน นะครับ ยิ่งมากเท่าไหร่ผมยิ่งมีความสุขมากขึ้นเท่านั้น เพราะทุกท่านเสียสละ แล้วได้ติดตามการทำงานของท่านอิหมัมท่านคณะกรรมการมัสยิดโกเตบมิลาน นะครับท่านประธานและคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัด อย่างใกล้ชิดตลอดมานะครับทุกท่านเสียสละเพื่อลูกหลานอย่างจริงจัง นะครับทำให้องค์การบริหารส่วนจังหวัด ซึ่งผมพร้อมสมาชิกและคณะผู้บริหารได้สนับสนุนงบประมาณ นะครับมาให้พี่น้องมุสลิม นะครับทุกๆปีในหลายๆด้าน นะครับซึ่งทุกด้านนั้นล้วนเป็นงบประมาณในการพัฒนาคุณภาพเยาวชนของเราให้โตขึ้น นะครับอย่างมีคุณภาพเป็นทรัพยากรที่ดีของครอบครัวสังคมและประเทศชาติ อย่างแท้จริง นะครับก็ยินดีที่จะร่วมไม้ร่วมมือกับท่านอิหม่ามท่านประธานและคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดในการพัฒนาเยาวชน ของเราให้มีคุณภาพ นะครับก็เรียนให้ทุกท่านได้รับรู้รับทราบในทุกๆปีนะครับจะมีงบประมาณของอบจ. เข้ามาดูแลช่วยเหลือการทำหน้าที่ของท่านประธานและคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดในส่วนของมุสลิมทั้งจังหวัด นะครับอันนี้ นะครับก็เรียนให้พี่น้องได้รับทราบและในท้ายที่สุดนี้ขอขอบคุณทุกท่าน นะครับไม่ว่า จะเป็นบรรดาห้างร้านต่างๆ สัปบุรุษก็ดีนะครับตลอดจน บรรดาเยาวชนทุกท่าน นะครับที่เข้ามาช่วยเหลือในการจัดงานรวมน้ำใจสู่ยามาลุดดินนะครับประจำปี 2565 นะครับกันอย่างมากมายครับข้าง นะครับก็ขอให้การดำเนินงานนะครับของ มัสยิดจงสำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ที่ท่านประธานและคณะกรรมการจัดงานได้กล่าวรายงานทุกประการนะครับบัดนี้ได้เวลา อันเป็นมงคลแล้วก็ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนทุกท่านที่อยู่ณที่นี้ทำพิธีเปิดงานวันรวมน้ำใจสู่ยามาลุดดินประจำปี 2565 ณ บัดนี้ขอขอบคุณทุกท่านครับ
ครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับท่านนายกของเราด้วยครับโอกาสนี้เรียนเชิญท่านประธานจัดงานกรุณามอบของที่ระลึกให้กับท่านนายก ธงชัยนะครับ พันเอกดร.ธงชัย เย็นประเสริฐผู้ที่เห็นความสำคัญของการศึกษาแล้วก็ช่วยเหลือมุสลิมมาโดยตลอดตั้งแต่สมัยแรกท่านเป็นนายกนะครับท่านไม่เคยทิ้งพวกเราเลยนะครับ และผมกล้ายืนยันกับท่านหลายว่ามีนายกอบจ.จังหวัดเดียวที่สามารถจะ เอาเงินมาอุดหนุนนะครับการศึกษาภาคศาสนาได้ ผมมีคนรู้จักทุกจังหวัดนะครับเขาบอกเอ๊ะทำยังไงเนี่ยท่านนายกธงชัยแม้แต่คุณวิเชียรทรัพย์เจริญนะครับสส นายกอบจ.ที่จังหวัดตราดซึ่งผมคุ้นเคยกันมากเอ๊ะธงชัยเขาทำยังไงนะผมก็ไม่รู้เราคุยกันแล้วกันผมไม่รู้นะครับ